คือ
ก็จะมี จะมีขนาดเล็กสิบห้าวัตต์นะครับผม
อ๋อก็มีเล็กกว่านั้นอีกเหรอ
มีขนาดเล็ก
อันนี้อันนี้
ถ้าขนาดเล็กนี่ อ่าดอกบ้านนะครับดอกบ้าน ดอกบ้านหกนิ้วสี่ตัวได้เลยนะครับแหลมแหลมคู่ได้เลยนะครับผม
อืม อ๋อเออเออ
ดอกบ้านนะครับแปดโอห์มต่อได้เลยนะครับผมกำลังดีนะ
อืม ครับผม อืมก็พูดง่ายๆว่ามีให้เลือกหลายราคานะครับ
ครับมีให้เลือกแล้วก็มีพวกบลูทูธบลูทูธแยกที่ไปติดตั้งรถยนต์ได้รถใครที่ยังเป็น เอ ยูเอ็กซ์อยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือบลูทูธนะครับ
นะครับมีบลูทูธครับ
บลูทูธ อืมสำหรับ
ตัวนี้เราสามารถต่อสายให้แล้วนะครับมันจะมีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อได้เลยนะครับแล้วก็มีไฟ
อ๋อ
ห้า โวลต์ต่อได้เลยนะครับตัวนี้เราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ
ก็คือเราเราซื้อไปปุ๊บต่อได้เลย
ต่อได้เลยครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดธนบุรีนะครับสนามหลวงสองนะครับผม เอ่อผมว่าจะมาร้านคุณต๋องนะแต่คุณต๋องวันนี้รู้สึกจะปิดร้านนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะ ปิดไปนะครับร้านคุณต๋องอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็เลยมา เจอร้านนี้ครับ เขาขายพวก เขาเรียกอะไรอะแอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋ว นะครับเดี๋ยวต้องมาถามรายละเอียดนิดนึงว่าการใช้งานยังไงบ้างนะครับ คือปกติจะมาร้านของคุณต๋องนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนั้นนะครับแต่ว่าคุณต๋องปิดนะครับวันนี้ ผมได้ยินเสียงเขาเปิดบ่อยนะครับร้านนี้ก็ยังไม่ได้มารีวิวนะครับ ก็มาทำความรู้จักนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแอมจิ๋ว ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือต่ออะไรครับ
อันนี้ต่อต่อซับครับผมใช้ใช้เป็น
อ๋อต่อซับ
แอม สองจุดหนึ่งนะครับผม
อันนี้เขาเรียกแอมอะไรนะ
แอม สองจุดหนึ่งครับ
สองจุดหนึ่ง
ครับผมตัวนี้จะไม่มีบลูทูธในตัวนะครับเราต้องมาใส่เองครับผม
อ๋อตัวนี้ตัวนี้คือคุณสมบัติคือทำยังไงครับหมายถึง
การลุก คุณสมบัติก็คือใช้ใช้ไฟ ดี ซี นะครับผมไฟ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ
มันต้องมาผ่านตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ switching ครับ
อ๋อครับผมก็ ก็เรียกว่าการใช้งานก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับเดี๋ยวโทษนะ
ใช้ไฟ ดี ซี คือไฟรถยนต์นะครับผมต่อเข้าระบบรถยนต์ได้นะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้เขาส่วนมากเขาจะไปใช้กับ
ใช้กับรถยนต์ได้ครับ
อ๋อครับผม
ทำเป็นเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับตัวนี้จะใส่ซับสิบนิ้วแม่เหล็กชั้นเดียวได้คู่หนึ่งนะครับ
ใส่ใส่ดอกซับได้ประมาณเอ่อ
คู่หนึ่งครับผม
กี่นิ้วนะครับ
สิบนิ้วครับสิบนิ้วรถยนต์ได้คู่หนึ่งนะครับ
สิบนิ้ว สิบนิ้วนะครับอันอันด้านหน้านี้ใช่ไหมครับ
ครับผมด้านหน้านี่คือตู้สิบนิ้วนะครับ
อันนี้คือสิบนิ้วนะครับขับขับได้กี่ดอกครับตัวนี้
สิบนิ้วขับได้หนึ่งคู่ครับผม
หนึ่งคู่นะครับ
แต่ต้องต่อเป็นแปดโอห์มนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ต้องต้องต้องมีความรู้ในการต่อพอสมควรนะ
ต้องต่อแปดโอห์มนะครับผมสิบนิ้วต้องต่อเป็นแปดโอห์มนะครับ
<laughs> เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราซื้อไปนี่คือต้องไปให้ช่างต่ออย่างเดียวหรือว่ายังไง
คือไม่ไม่ต้องครับถ้าเรามีดอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใส่ได้เลยครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่า เครื่องตัวนี้มารองรับแค่แปดโอห์มนะครับ ไม่รองรับสี่โอห์มนะครับ
อ๋อครับผมอันอันนี้ส่วนมากเขาจะเอาไปใช้ประประมาณไหนครับคือทำเกี่ยวกับรถยนต์อย่างเดียวหรือว่า
รถยนต์ได้ครับ เครื่องเสียงบ้านได้
เครื่องเสียงบ้านได้ประมาณ
นี่คือใช้ดอกรถยนต์ทั้งหมดนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คืออ๋ออันนี้คือการดัดแปลงนะครับการดัดแปลงนะครับในการทำตู้ก็คือเอาดอกของรถยนต์นะครับ
ครับผม
เป็นลำโพง
เราจะใช้ อ่า หน้าหกสี่ตัวนะครับ แล้วก็จานแหลมสี่ตัวนะครับ
อืม
หน้าสิบนิ้วหนึ่งคู่นะครับ
อันอ๋ออันนี้คือสิบนิ้วนะครับ
ครับผม
อันนี้คือ อันนี้คือไอ้อะไรอะ
นะอันนี้เขาเรียกจานแหลมครับผม
จานแหลมนะครับจานแหลมคืออันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นลำโพงของรถยนต์นะครับ
ของรถยนต์ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดนะครับผม สิบนิ้วนะครับตู้ตัวนี้
กำลังขับเต็มร้อยนะครับผม
ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมกำลังขับเต็มร้อยนะครับ
อันอันนี้คือเราเราเวลาเราต่อเนี่ยคือต่อจากไฟรถยนต์อย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
ไฟรถยนต์มาเลยครับผม ต่อเหมือนเหมือนเครื่องเสียงรถยนต์เลยครับ
อืมแล้วแล้วไฟบ้านใช้ได้ไหม
อย่าง ไฟบ้านใช้ไม่ได้ครับต้องมีหม้อแปลงครับ
อ๋ออ่าคืออันนี้ต้องต้องผ่านหม้อแปลงอย่างเดียวเนาะ
ต้องผ่านหม้อแปลงเดียว
ครับผม สนนราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ผมขายอยู่ที่แปดร้อยครับ
แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทแล้วก็ คือพูดถึงว่าเราซื้อตัวนี้ไปปุ๊บก็ต้องมีต้องมีตัวแบบนี้ไหม
อ่าถ้าเรามีพวกโน้ตอ่า switching พวกโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยครับ
อ๋อแต่แต่ส่วนมากคนใช้ประเภทนี้เขาก็ต้องใช้เป็นนะเนาะ
ครับผม
อืม
ไฟ ดี ซี ครับเรารู้เลยฮะไฟ
อ๋อครับผม อืม
ไฟสิบสี่ก็คือสิบสองโวลต์ถึงยี่สิบ
อันอันนี้คือเขาจะเปลือยมาแบบนี้เลยหรือยังไงครับ
เขาเปลือยมาอย่างนี้ครับ แต่มี body ก็มีนะครับ body ก็จะแพงขึ้นครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋อครับผม อันนี้เท่าไหร่นะที่ว่า
ตัวนี้แปดร้อยครับ
แปดร้อยนะครับก็ไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพง
แต่ถ้าเราสั่งใน Lazada ก็จะอยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีบลูทูธให้นะครับ
อืม อืม อันนี้อันนี้คือมีมีพร้อมใช่ไหม
อันนี้เรามาติดตั้งเองครับบลูทูธตัวนี้เรามาติดตั้งเอง
อ๋อ อันนี้คือเรามาดัดแปลงใส่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่นี่คือบลูทูธนะครับผม
อืม จริงๆแล้วมันจะมีเฉพาะเครื่องตัวนี้นะครับ
ครับไม่มีแต่มาตัวนี้แล้วก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็ถือว่าผมไม่ค่อยจะมีความรู้นะครับตัวเล็ก ตัวจิ๋วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแอมจิ๋วนะ
แอมจิวนะครับตัวนี้กำลังสูงนะครับผม
แอมจิ๋ว กำลังขับสูงนะครับขับได้สิบดอกนะครับเพื่อนๆก็ เอ่อสำหรับคนที่ อยากทำเครื่องเสียงแบบฟัง soft ๆในบ้านนะครับ แต่ก็คุณคุณคุณสมบัติเสียงก็กระหึ่มเหมือนกันใช่ไหม
กระหึ่มครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้
กำลังขับเต็มร้อยเลยพี่
กำลังขับเต็มร้อยนะครับช่างบอก อันนี้เขามาดัดแปลงนะครับก็คือใส่ ใส่เขาเรียกอะไรนะตัวนี้ที่ใส่เข้าไปเนี่ย
บลูทูธครับบลูทูธ
อ๋อใส่บลูทูธเข้าไปนะครับ ก็คือเอ่อสามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมดูช่างทำนิดนึงอันนี้คือจะต่อตรงไหนครับ
อันนี้คือเราจะต่อไฟนะครับ
อืม
นี่คือจะต่อไฟจาก switching นะครับ
จากจากตัวไหนครับเดี๋ยว
จากตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้คือการต่อนะครับแผงวงจรนะครับครับ
switching ไม่ต้องแอมเยอะก็ได้นะครับขอให้เป็นดอกบ้านถ้าดอกบ้านเราก็ใช้แอมน้อยได้สี่แอมห้าแอมเราเปิดได้เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม คืออันนี้เราก็ต้องดัดแปลงพอสมควรนะ
โอ้เรารอรอรอสายก็เหมือนรอสายรถยนต์นะครับผมทุกอย่างที่เราเข้าพวกแบตเตอรี่เราต้องรอให้เป็นสายเดียวกัน
อืม
เราทำให้เป็นเส้นเดียวกัน
จะพูดถึงถ้าคนรักเครื่องเสียงจริงเขาก็น่าจะทำเป็นนะ
ทำเป็นครับลูกค้าผมส่วนใหญ่มีแต่คนมีสูงอายุสูงวัย
ทำเป็น เออเขาเขาส่วนมากเขารู้ไงเขาเคยใช้นะครับ
มีแต่คนสูงวัยนั่นนะครับ
อ๋อครับผมอันนี้คือ
อันนี้คือไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอไอ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับตัวที่กำลังต่อนี่คือไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์
อืม
ตัวที่ผมถอดออกนี่คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ตัวนี้นะครับ แป๊บนึงนะ
ต้องรอฟังเสียงแป๊บหนึ่ง จะจะเปิดเสียงให้ได้ให้ฟังได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอ
แป๊บนึงครับขอเปลี่ยนสายไฟแป๊บนึงสายไฟมันใหญ่
ดูดูช่างเขาทำงานไปก่อน
สายไฟมันใหญ่เกิน
อ๋อ
ต่อยาก
อันนี้ถ้าถ้าซื้อนี่สายไฟก็ต้องซื้อเองใช่ไหมครับ
สายไฟไปทำเองเลยครับผม
อ๋อ
สายไฟทั่วไป
เราเราเราก็จำหน่ายเฉพาะตัวนี้นะ
ใช่ใช่ คือบางครั้งลูกค้าก็ขอซื้อแหละ ลูกค้าขอซื้อ
อ๋อครับ
ใช้งานดีครับลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับผม
ครับผมเห็นเห็นเห็นมีลูกค้ารุมเยอะนะครับวันผมก็ไม่ค่อยไม่ได้มารีวิว
ลูกลูกค้า ที่นี่ลูกค้าเยอะ
วันนี้รู้สึกวันวันนี้มันเนื่องจากมันโรคระบาดเยอะก็อาจจะเบาบางนิดนึงนะ
ครับผม ที่สนามหลวงนี่ถ้าแบบนี้มีผมเจ้าเดียวนะครับที่ขายนะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเดี๋ยวต้องขอเบอร์โทรช่าง นิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงจิ๋วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเครื่องเสียงนะครับแต่ว่า อ่าเป็นเหมือนเป็นการทำเครื่องเสียงดัดแปลงจากเครื่องเสียงรถยนต์นะครับสิบนิ้วนะครับผมตัวนี้ แอมจิ๋วนะครับ โดยการผ่านเอ่ออะไรนะ switching switching นะครับผม
Switching ครับ
ตัวนี้นะครับ
อันนี้เราก็ต่อไฟสิบสองโวลต์นะครับ
อืม
นี่คือไฟสิบสองโวลต์
เป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ
ครับผม นี่สิบสองโวลต์นะครับ เราก็จะใส่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
อืม
นี่คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
เหมือนมันจะแปลงมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ตัวสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่เป็นกระแสสลับ
แล้วแล้วราคาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ
switching ไม่ถ้าพูดถึงเราไปซื้อ
อืมแต่ พูดถึงเราไปซื้อซื้อมือสองแล้วก็อยู่ประมาณสองสามร้อยครับผม
อ๋อก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพง เดี๋ยวเสียบปุ๊บนะครับผมถ้าต่อถูกไฟมันจะขึ้นทันทีนะครับ
อ๋อนี่นี่ครับนี่อันนี้คือ
ถ้าต่อถูกไฟมันจะขึ้นทันทีนะครับอันนี้ปิดนะครับถ้าต่อถูกไฟจะขึ้นทันทีนะครับ
อัน ถ้าเราต่อถูกจะมีสัญญาณไฟขึ้นให้เห็นนะครับว่า
ใช่
อ่าสัญญาณกระพริบตรงนี้นะครับ
ซีโทรศัพท์
อืมอันนี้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 คือเรียบร้อยต่อเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ซีขอโทรศัพท์หน่อย คือเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ต่อ ด้านหลังเข้า
อันนี้คือต่อซับสิบนิ้วนะครับ
ต่อ อ๋อครับผม
ซับสิบนิ้วเข้านี่
ต่อตรงนี้
ซับนี่สองตู้นี่ผมจะพ่วงกันเลยนะครับ
อ๋อคือพ่วงพ่วงได้เลยนะ
พ่วงได้เลยครับเพราะว่ารูมันมีรูเดียวนะ
เอาแล้วเราต่อพ่วงขึ้นลำโพงอื่นอย่างนี้มันก็ได้เหมือนกัน
ตู้นี้คือต่อผมแยกต่างหากตู้นี้ต่างหาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
สองตู้นี้ผมไม่ได้ต่อนะ
อ๋ออ๋อครับ
สองตู้ล่างนี่ผมไม่ได้ต่อผมต่อแค่ชุดนี้นะครับ
อ๋อครับต่อแค่ชุดข้างหน้านะครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อลำโพงจิ๋วนะครับเดี๋ยวเรามา ลองฟังเสียงดู
ลองฟังเสียงดูนะครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นะครับอันนี้อันนี้ก็คือเราเชื่อมบลูทูธใช่ไหมครับ
อันนี้เราก็มาเล่นที่ระดับเสียงนี้ให้สุดเลยนะครับแล้วก็มาปรับตัวนี้นะครับผม
อืม
มาปรับตัวนี้นะครับ
คือเร่งเร่งจากโทรศัพท์ให้สุดนะ
ใช่แล้วก็มาปรับตัวนี้เลยครับ
อ๋อนี่นะครับ
อันนี้คือ เสียงกลางนะครับผม
อ๋อครับ
หอบใจโซโซ มาวัด
นี่คือเสียงแหลมนะครับ
อันนี้เสียงแหลม
นี่เสียงแหลมนะครับผมนี่คือเสียงแหลมนะครับผม
อันนี้อันนี้คือกลาง
ครับผมนี่เสียงแหลมเป็นวอลลุ่มนะครับ
อันนี้แหลม
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
โอ้อันนี้ซับนะครับโอ้เสียงเสียง
มันคนจน ขาดคนจริงใจคนหายไม่พอ
อันนี้นะครับก็คือคุณภาพเสียงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแอมจิ๋วนะครับ แอมตัวขนาดนี้ขับขับดอกได้ ขับสิบนิ้วนะ
สิบนิ้วคู่เลยนะครับผม
สิบนิ้วคู่หนึ่งนะครับถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าสุดยอด เออถือว่าเสียงเสียงดีนะครับ เออ เสียงนิ่มนะ เสียงนิ่มเสียงคือสุดยอดเสียงนิ่ม
ก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาที
ต่อได้เลยครับผม ได้เลย
เนี่ยครับคุณภาพเสียง
ที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคุณภาพเสียงแอมจิ๋วนะครับ
บูชา
แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่มีความรู้ในการต่อเป็นพอสมควรนะครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย
ครับ
หอบใจ
คือ ถ้าพูดถึงว่าลูกค้าจะมาซื้อนี่คือขายวันไหนบ้างครับวัน
ขายเฉพาะวันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ต้องต้องก็ก็มาที่นี่แหละนะ
ครับผม มาที่นี่ได้ครับ
คือเข้าทางประตูอีนะ
ครับผม
บอกตามตรงก็ส่วนขยายของตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะครับ ก็ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันครับ
เอ่อ นอกจากพวกนี้แล้วจะมีอะไรบ้างครับคือ
ก็จะมี จะมีขนาดเล็กสิบห้าวัตต์นะครับผม
อ๋อก็มีเล็กกว่านั้นอีกเหรอ
มีขนาดเล็ก
อันนี้อันนี้
ถ้าขนาดเล็กนี่ อ่าดอกบ้านนะครับ ดอกบ้าน ดอกบ้านหกนิ้วสี่ตัวได้เลยนะครับแหลมแหลม้คู่นึงได้เลยนะครับผม
อืม โอ เออเออ
ดอกบ้านนะครับแปดโอห์มต่อได้เลยนะครับผมกำลังดีนะ
อืม ครับผม อืมก็พูดง่ายๆว่ามีให้เลือกหลายราคานะครับ
ครับมีให้เลือกแล้วก็มีพวกบลูทูธบลูทูธแยกที่ไปติดตั้งรถยนต์ได้ รถใครที่ยังเป็น เอ ยูเอ็กซ์อยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือบลูทูธนะครับ
นะครับมีบลูทูธครับ
บลูทูธ อืมสำหรับ
ตัวนี้เราสามารถต่อสายให้แล้วนะครับ มันจะมีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟ
อ๋อ
ห้า โวลต์ต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้เราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ
ก็คือเราเราซื้อไปปุ๊บต่อได้เลย
ต่อได้เลยครับผม
อ๋อครับผมอันนี้อันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ
ต่อได้เลย ครับต่อได้เลยครับผม
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ผมขายอยู่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นบลูทูธอย่างเดียวอย่างนี้
ร้อยห้าสิบนะครับ
เราขายอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมื
อ ม
นะฮะ
ก็คือเราต้องไปพ่วงเองตัวนี้คือต่อ
ใช่ คือตัวเนี้ยเราสามารถใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์เราเสียบแล้วก็เข้า เอ ยู เอ็กซ์ แล้วบลูทูธได้เลยครับ แต่ตัวเนี้ยบางคนอยากใส่ไฟ
อ๋อ
ยี่สิบสี่ โวลต์นะใส่ไฟ
อืมก็คือ
ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับผม
ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะ
เรื่องการใช้งานครับ
อ๋อก็คือมีหลายแบบนะครับอันนี้อันนี้คืออะไรครับตัวนี้
งาน ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแอมป์จิ๋วเหมือนกันแต่เป็นรุ่นเก่าครับตัวนี้จะไม่มีบลูทูธนะครับ
ตัวนี้เอ้ย อีกรุ่นเก่า
เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ เป็นเอยูเอ็กซ์
อ๋อครับผมก็ก็มีหลายแบบนะ
นะครับผม ครับ วันนี้ส่วนใหญ่ผมใช้แต่
อันนี้
สองจุดหนึ่ง ทั้งหมดนะครับ
อันนี้ก็คืออันนี้ราคาก็แปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดร้อยนะครับใช้ ตัวนี้ขายอยู่ สองร้อยห้าสิบ ครับผม
สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้คือใช้ดอกสิบนิ้วสองดอกนะครับจะได้จะได้เลยนะครับ
ใช่ได้เลยครับ
แล้วก็มีเอ่อตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้คือจานแหลมครับผม
อืมก็เรียกว่าขายขายค่อนข้างจะครบนะครับ
ครับผม
ครับผมก็วันอาทิตย์นะครับ
ครับผม
ให้มาเลือกซื้อที่นี่ได้นะครับผมมีปัญหาก็มาสอบถามได้นะ
ได้ได้ครับ
พูดถึง
ขับได้จริงนะครับผมใช้งานดีนะครับ
<laughs> ใช้งานได้จริงนะ
ใช้งานได้จริงครับขับขับได้ทั้งวันนะครับผมไม่ใช่ขับสองชั่วโมงนะผมเปิดทั้งวันนะครับที่นี่นะ
<laughs> อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าลำโพงจิ๋วเอ ไอแอมจิ๋ว
ลำโพงขนาดใหญ่นะครับดอกสิบนิ้วนะครับแม่เหล็กชั้นเดียวนะผม
แอม แอมจิ๋วแต่ว่าขับได้นาน
ขับได้นานขับทั้งวันเลยพี่ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ครับผมอันนี้อันนี้คือคุณสมบัตินะครับ
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมครับ